ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ลงพื้นที่นิเทศรองศึกษาธิการจังหวัด และผู้ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัด กิจกรรมการเรียนรู้ในสภาพจริง ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดหนองคาย ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะหัวหน้าวิทยากรพี่เลี้ยง เดินทางไปนิเทศรองศึกษาธิการจังหวัด และผู้ได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งรองศึกษาธิการจังหวัดที่ไปฝึกการเรียนรู้ในสภาพจริง ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วม และให้ขวัญกำลังใจในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งให้คำปรึกษา แนะนำ แก่ผู้เข้ารับการพัฒนา และร่วมศึกษาวิถีวัฒนธรรมชาวหนองคายด้วย
สานพลังความรักถักทอความ
ยุวดีขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน